ทาดาเราอยู่ที่ร้านลับวัดด่านค่ะ นี่ นี่
Hidden Meal Hidden Meal
ฮะ Hidden Meal
Hidden Meal
Hidden Meal ค่ะ ก็ร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่พี่แบงค์สุดหล่อแล้วพี่ต้นสุดหล่อนะคะ พามารับประทานนะคะ อันนี้เป็นร้านดังในแบบชื่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับเจ้าของร้านนั่ง
เจ้าของร้านอยู่
เจ้าของร้านอยู่นี่
อ๋อนั่งขึงกีตาร์อยู่นะ
เจ้าของร้านเป็น
นี่คือรับซ่อมกีตาร์เป็นอาชีพเสริม
นักดนตรีที่พอทำ
เป็นอาชีพเสริมครับ
ทำกับข้าวได้นิดหน่อย
อาหารได้นิดหน่อยนะคะงั้นเนี่ยเมนูก็จะเป็นแนวเคอรี่เดี๋ยวจะให้ดู
ร้านนี้อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ยิ่งเจริญสแควร์นะคะ
เหมือนทุกคนจะรู้
ชั้นสองนะ
ใช่ ชั้นสองใช่เพื่อนๆไม่น่าเลยนะวันนี้เราอัดไปเต็มที่เลยค่ะ เราสั่งอาหารไปเยอะมาก แต่ว่าเราก็จะให้ดูอันนี้เป็น
คาราเกะแล้วครับ
ไก่กรอบใช่ไหมคะ
ไก่กรอบครับไก่กรอบครับสูตรของทางรับประดานครับ
ว้าว
ไก่กรอบเอาชิมสิคะชิมสิคะชิม
แม่งหยิบซ่อมรออีกแล้ว
ในฐานะที่ชอบเป็นคนที่ชื่นชอบไก่ทอดนะคะ
ไม่ได้เลยจริง
จริง
ในฐานะที่คนไทยบินได้คนหนึ่ง
ชาติ ชาติศาสนาและไก่ทอด
เขาบอกว่าต้องกินทั้งคำครับแล้วก็จะมีความจุยซี่อยู่
กินทั้งคำอ่ะเราไม่อ้วนกว่านี้แล้ว
ไป
นี่
เดี๋ยวค่อยไปลดพรุ่งนี้
ดูด้วยตาก็รู้ว่าเป็นเนื้อส่วนสะโพก ปรากฏไม่ใช่ส่วนอก
<laughs> สะโพกขวาหรือซ้าย
นี่เป็นสะโพกเพศเมีย
test อุณหภูมิก่อน
และชอบทาเวิร์กด้วยนะคะ
<laughs> เพราะว่ามันทำยัง
แล้วข้างใน
ไก่เหรอ
ไงนะ
แล้วข้างในยังร้อนอยู่อย่างนี้นะ
ไก่เหรอ
อันนี้นี่นะครับนี่นะครับ
นี่นะเปิด <coughs> นี่นี่แล้วอันนี้นะคะ
ปึ๊บ เอ้ยหมูไม่สุก
แน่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  นี่ อันนี้เป็นหมูเป็นเนื้อคะ
อร่อยเหรอ
เป็นหมู
อืม
อร่อยเหรอ
เป็นหมู
โอ้
อ๋ออันนี้เป็นหมูเป็นซุกี้ใช่ไหมคะ
ยากี้อะ
สุกี้ครับสุกี้
สุกี้ยากี้หมูนะคะ
อันนี้เนื้อครับนี่เนื้อ
ส่วนนี้เป็นเนื้อค่ะ ใช้ไปเอาไปนี่เอาแล้วกันนะ
หมูสุกไหมคะแม่
สุกแล้วล่ะ
หมูดับแน่นอนครับตอนนี้
ระวังหมูจะ
พรุ่งนี้ไม่ได้กิน
จุดไฟใหม่ไหมครับ ปกติต้องคนตอนจุดไฟนิดนึง
แต่เราไม่ทันแล้ว
อ๋อโอเค ไม่ทันละแต่เราน่าจะโอเคเราจะเสียสละ
เรามัวแต่หมก
น้ำจิ้มอร่อยมากคุณพี่
หมูดับในการชิมน้ำก่อน
สุกไม่สุกหรอสุกแล้ว
อร่อยอ่ะไก่อร่อยมาก
ซุปหยอกหยอก
มันเป็นน้ำจิ้มโทคัตสึ
ถูกแล้วถูกแล้วเอาถูกแล้วใช่ไหมครับพี่
น้าอยากตายมากเลย
เอาอีกก้อนไหมอ่ะมันได้
อร่อยมาก
รอเล่น
อร่อยมากอร่อยมาก
ไก่อันเนี้ยอร่อยมาก แป้งบางกรอบเคลือบลูกชิ้นของไก่
นี
โอเค
่
สัมผัสด้วย ซอสทงคัตสึ
เราสั่ง
เปรี้ยว
เป็นแกงกะหรี่นะคะให้ดูรูปก่อนตัวจริงจะมานี่ มีแกงกะหรี่หมูสไลด์ค่ะมีเนื้อตุ๋นค่ะแล้วป่องสั่งอะไรนะทงคัตสึ
มีโทคัตสึ
รู้สึกพรีเมียม
พรีเมียมด้วยแรงมากคุณเธอ
มีไอ้นี่ที่เราเล่นเกมไปตะกี้
อ๋อโอเค
อีกสามอย่างปะ
<laughs> ได้มาอีกเยอะแยะเลย
วัตถุดิบนี่ใช้ของพรีเมียมหมดจากตลาดยิ่งเจริญ
นะหรือเปล่า
เสียบไม้เสียบไม้
แล้วยังมีในส่วนของอิซากายะเสียบไม้ด้วย
มีเสียบไหม
เก็บไม้ด้วยเก็บไม้
นะคะ
นี่เป็นหมูสามชั้นพันราก
ด้วยมา ใครเป็นคนปล่อยคิวอันนี้คะเนี่ย
หมูสามชั้น
พันรากโกโบ อันนี้เมนูโปรดผม
อ๋อ
โกโบคืออะไรพี่
นี่โกโบใช่ไหม
รากไม้ครับรากไม้ลองชิมครับจะ
รากไม้
อ๋อ
แบบ ซ่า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 
อันนี้เหรอคะ
ไหนอะไรอ่ะ
พวกอะไรเหรอคะ
หมูสาม
หมู
นี่เขา
ชั้นพันรากโกโบ
สามชั้นพันลากโกโบ
ชิมแล้วนี่เขาชิมแล้ว เขาชิมแล้วเขาชิมแล้ว
จะหอมหอมซ่าซ่าครับ
โกโบดีป่ะ เอาสมารินป่ะ
ทำไมทำได้อย่างนั้นนะ
ไม่นึกไม่ออก
นึกออก
นึกไม่ออกว่าคืออะไรวะ
รากไม้ญี่ปุ่น
เป็นไม้ไอ้สีที่มันอยู่ในนี้ป่ะคะ เป็นคล้ายๆขิงไหม ต้นไม้หันที่อยู่ในราเมงป่ะ
อะไรวะ
อาจจะงงใช่ไหมครับนี่ครับนี่
ที่มันจะเป็น
เออ
คุณพี่เจ้าของร้าน
โกโบคืออะไรครับโกโบ
รากไม้หน้าตาเป็นยังไงคะ
ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับแต่เข้าใจง่ายที่สุดเลยนึกภาพหน่อไม้ของประเทศไทยประเทศไทยจะกินหน่อไม้ใช่ไหมแล้วมันคล้ายๆรากใช่ไหมครับ
มันเหมือนหน่อไม้
อ๋อ
ของญี่ปุ่นเขาจะกินรากโกโบก็อารมณ์เดียวกันหน่อไม้นี่แหละแต่ว่ากลิ่นไม่จะไม่ฉุนอะไรแบบนี้ก็จะมีความกรอบมีความซ่าลิ้น
รากโกโบ อ๋อ เออใช่ใช่มีความกรอบขอกินยัง
ประมาณนี้ครับ
มันเหมือนแอสพารากัส
อ่ะลองเราต้องเปิด
ตรงปลายๆ
อารมณ์คล้ายๆ
ใจ หันมา
อ่า
คล้าย
ดูหน้าเปิดใจกันกินครั้งแรก เออ
เหมือนหน่อไม้ฝรั่ง ส่วนที่มัน
เป็นไงคะ
ๆอร่อย
อืมไง
อืมอันนี้ดี
หน้าตาหน้าตา
นี่หน้าตานี่หน้าตาหน้าตา
เฮ้ยจริงจริง เขาได้
โอ้
โกโบรู้นี่นี่หน้าตานี่นี่
อ๋อโกโ
ให้สิ้นสงสัย
วิชาการก็มา
บ
วิชาการก็มา
เหมือนหน่อไม้แต่ว่า
มันกรอบกว่า
มันกรุบกรุบ
เอออันนี้อร่อยนี่อร่อย
อร่อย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 
เปิดใจไม่เจ็บ
ไม่หยุดกินเลย
อะไรโกโปงโกโปงง
ได้ยินว่าโลโบนะ หูไม่ดี
รักโลโบ
ร้านโลโบ นี่ค่ะอันนี้
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ย ไอ้อะไรเอ่ย
กะหรี่ไข่โอโม
ไข่โอโอ
ใครอ่ะ
ไข่โอโม
ของพี่แบงค์
ของพี่แบงค์นะคะ
อาหารเด็กมากเลย <laughs> มีคนอันนี้อาหารเด็กกว่าลูกฉันอีกเหรอคะ ฉันนึกว่าลูกฉันนี่อาหารเด็กแล้วนะคะเจอของพี่แบงค์ไป
แต่จานน่ารักไง
แต่น่ารัก
เออ
นอกจากเด็กมากแล้วเพชรหนึ่งนะฮะ
อันนี้เรียกว่าเซตคุณหนูนะคะ
เป็น
เซตคุณหนู
พริกนิว
ชุด Happy Meal ชุด Happy Meal
อันนี้เป็นเผ็ดศูนย์อันนี้คุณแม่จะลองเผ็ดสองเพราะว่ากินกับป๊าเผ็ดสองอ่ะเพื่อสุขภาพค่ะ
ก็อยู่นู่น
เอา โห
ดื่มน้ำชาน้ำชา
กินน้ำโค้กกินน้ำโค้กเหรอน้ำโค้กเหรอ
โค้กอิงโค้ก
น้ำชาน้ำชา
น้ำโค้กของทุกคนอยู่ไหนคะ น้ำโค้กของทุกคนอยู่ที่ไหนคะน้ำโค้กของทุกคนอยู่ไหนคะ
โอ้ยทำไมสี
น้ำโค้กไงน้ำโค้กเออเปล่าเป็นน้ำโค้กน้ำโค้กอร่อยๆ
พี่เปลี่ยนแนวแล้วเหรอครับ
น้ำโค้กมันดีจริงๆ
พอ
ก็เดี๋ยวรอชุดคุณน็อตหนึ่ง
สก่อน พอสก่อน
รอชุดไมค์ชูนะ
ใช่นี่ก็จะขออนุญาตไปกินก่อนเพราะเมื่อกี้นี้เราได้เล่นไปแล้วเล่นเกมไปแล้วเนาะ
ที่ร้านมีโปรถึงเมื่อไหร่คะ
มือหาย
นี่อะไรอ่ะนี่
เอ้ยไม่ใช่
กระดิ่งเรียกพนักงานเหรอ
ของเล่นหาย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อันนี้ให้อ่อยเข้าน้ำไก่ค่ะ
ที่ไหนอะเออเหมือนไก่ที่เรา ให้พี่เขาบอกหน่อยไหมว่าร้านเขา
ศูนย์พิกุลทองวะศูนย์พิกุลทอง
เออ
ใช่
ให้เขาบอกหน่อยไหมว่าร้านอยู่ตรงไหนยังไงที่มาที่ไปเปิดปิด
เอออ่าอ่า
เปิดปิดกี่โมงยังไง
เราจะได้ไม่เหนื่อยไงพี่เขาทำงานบ้างเจ้าของร้าน
ใช่ครับจริงๆแล้วสาขาที่1จะอยู่วัดด่านสำโรงสมุทรปราการครับ
นี่ อ๋อสมุทรปราการ
ที่นี่จะเป็นสาขาที่ 2ครับที่ยิ่งเจริญสแควร์ชั้น2ตลาดยิ่งเจริญครับ
เปิดทุกวันไหมคะ
สะพานใหม่ ใช่ครับเปิดทุกวันครับเปิดถ้าเป็นสาขาหนึ่งจะเปิดตั้งแต่10โมงถึง3ทุ่มครับแต่ว่าถ้าเป็นสาขายิ่งเจริญจะเปิดตั้งแต่10โมงถึงเที่ยงคืนครับเพราะว่าเรามี
ค่ะ
drinking กันด้วยตอนกลางคืน
หมายถึงกินน้ำชามีฟองเบาๆ
ใช่ครับ จิบน้ำเก๊กฮวยกันไป
เออนะ
อ้าว
ประมาณนี้
ก็เชิญชวนพี่ต้องจองโต๊ะล่วงหน้าไหมคะ
ไม่ต้องครับสามารถ walk in ได้เลยครับแต่ว่าถ้าไม่มั่นใจอยากจองก็ได้ครับไม่มีปัญหาก็สามารถติดต่อเบอร์ของทางเพจได้เลย
ค่ะเพจชื่ออะไรคะ
ได้ครับเพจชื่อร้านลับวัดด่านครับ
โอเคเพื่อนๆร้านลับ
ร้านลับวัดด่าน
ใช่
วัดด่านที่เราฟัง
แล้วไอโปรเขย่ากุ้งกิ้งเมื่อกี้มีถึงเมื่อมีถึงวันที่1ครับเข้าถึงวันที่1นี้ใช่
เออ
ใช่ครับแต่ว่าเราก็จะมีโปรมาเรื่อยๆครับทุกเดือนเดือนละครั้งสองครั้งอย่างนี้ตลอดครับ
ค่ะโอเคแล้ว ให้เพื่อนๆมาคอยติดตามว่าท คุณพี่เขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นักกินอ้ย่างพวกเรานะคะ
ได ได้เลย
เราก็จะไปชิมอาหารต่อขอบคุณนะคะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
เชิญซ่อมกีตาร์ต่อไป
ครับ
เอ๊ะวันนี้เจอแต่คนหลังเจอแต่คนทำหลายอาชีพ
คนดูไม่ได้คุณ ไม่เนี่ย ตกลง
เออ
ว่ะ นี่
จะไม่
เมื่อกี้เจอ
เดี๋ยวฟังเขาร้องเพลงก่อน
ร้องกี่โมงคะ
เยอะมากเลยเราจริงๆอะ
ไม่ต้องถามนะเราอะเป็นปัญหาคนฟัง
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ร้องผมเล่นอ่ะดีไหมดีไหม
ได้ เดี๋ยวสิ่งนี้ไปร้อง
มาเล่นตรงนี้เลย
ไม่เล่น ได้ถ้าคนเพราะว่าเป็นหาคนที่มาอาจจะมาคนเดียวคราวหน้าใส่หน้ากากมา
เป็น The Masked Singer
The Masked Singer นักร้องเสียงเพี้ยน
บอกนี้สนุกมันคือยังไงเนี่ย
ติดยังติดเดี๋ยวติดไมค์เดี๋ยวเอาใช้นี่ใช่ไหม
เขาจะให้ทายนะครับ จะให้ทายนะครับรอบแรกคือทายเป็นคู่หรือขี้ถ้าทายถูกได้รับหมูสไลด์
ใช่ครับ
ถูกไหมครับขอทายเป็น คู่นะฮะ
มีเทคนิคนะโยนเป๋าเนี่ยมีเทคนิคนะรู้เปล่า
อืมต้องอย่างนี้เปล่า
เออแล้วฟังต้องฟัง
เฮียไปฟังไม่ได้เลย
ฟังดีๆฟังดีๆฟัง
เปิดเลยใช่ไหมฮะ
ฟังได้ปะ เมื่อกี้ทายว่าอะไร
คู่
คู่โอเค
ทำไมดูมืออาชีพอะครับ
เฮ้ย
ได้หมูอะไรเพิ่มนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หมูสไลด์เพิ่ม
เรื่องของกินนี่นายจริงๆเลย
แล้วก็จานต่อไปตัวจีเนียไซเอลครับ
อ่ะคุณพี่บอกถ่ายพี่ปอง
อ่ะพี่ป๋องมาพี่ถือให้
ส่งตัวแทน
แม่ไป
อ่า
พี่ป๋องเอาอะไรคะ
คู่หรือขี้
เอาคู่หรือขี้
คนไม่มีคู่ต้องเป็นขี้เลย
ซ้าย
โบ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 
เกลียดวะเกลียดวะ
ร้องเป็นโบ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 นะ
เกลียดวะ ฟังดีๆฟังดี
ขี้ขี้
ขี้เนี่ยขี้เลย
ขี้เลย
ไปเดี๋ยวห้องน้ำเดี๋ยวมานะ
รู้ขนาดเลยเหรอวะ
ขี้
รู้ได้ไงวะ เอายัง
เอาดิ ขี้จริงด้วย
เห็นไหม
เฮ้ย
ของแท้ว่ะ
โคตรจะแม่นอ่ะ
มันใช่หูฟังลูกเต๋าอ่ะ
ของแท้ว่ะ
อยู่แล้ว
สุดจัด
ในฐานะที่เจ้ามือเก่าอะไรพี่เลยนะคะเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นครับ
เอาแม่
เนื้อตุ๋น
อ้าว โคตรหิวหรือเปล่าฮะ
เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
คู่หรือขี้
จะดูนักกะทิวไหม
ขายก่อนสิขายก่อนสิ
ทายก่อน
เขย่าแล้วก็ฟังเสียง
เอานิ้วมาจับตรงกลางจับตรงกลาง
อะไรขี้แหละ อะไรขี้
น่าจะขี้นะ
ถ้ามีใครอยู่ไปเอาไม่ใช่
เราก็เคยชิมแต่แบบนี้
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
เปิดเอ้าคู่อ่ะ
พูดด้วย
เห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ยของแท้ว่ะ
ผมว่าเรากินข้าวเสร็จเราไปมาเก๊ากันดีกว่าถ้าเราไม่ work แล้วถ่ายงานเราเปลี่ยนอาชีพกันดีกว่าพี่ เออเราไปมาเก๊ากันดีกว่าพี่
ในฐานะที่เราเคย
เหลืออีกอันสุดท้าย
มีอันหนึ่งเหรอ
ได้ไก่ทอด
อันนี้รางวัลใหญ่อันนี้รางวัลใหญ่ไก่ทอด
อ่ะแป้ง
อ้าวแป้ง
อาทิว
ทิวไอทิว
แต่ถ้าเกิดไม่โดนทิวต้องร้องเพลงแล้วเต้นด้วยอ่ะเคลียร์พื้นที่
เขาไม่มีเต้นนะคะเมื่อกี้เขาไม่ได้บีบมา
แม่อยากรู้เพราะว่าทิวซดน้ำจิ้มเมื่อกี้นี้
เออ
เอาเป็นขี้
ขี้ จัดไป เขย่าซะนะสั่นเลย
มันต้องตั้งใจขนาดนั้นนะมัน
11
11
ขนาดนั้นมั้ง
มาพี่มาเก๊าเดี๋ยวจองคู่พี่
เฮ้ยเกินไปว่ะ
ผมเจอตัวแล้วผมเจอคนแล้ว
พี่ ไม่
เกินไปว่ะ
ทราบว่าคืนนี้มีเครื่องบินบินไปไหม
เดี๋ยวล็อกประตูหน้าร้านเลยออกไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้ว
แล้วก็อันนี้ครับเกินไปว่ะเนี่ย
ขออนุญาตถ่าย
ลูกเต๋ากับตัวโอสเอหน้าร้านนิดนึงนะครับ
ได้เลยครับ
ไปแต่งหน้าก่อน
ถ่ายถ่ายคู่กันใช่ไหม
เออ
เอ้ย
เฮ้ย อย่าเล่นไปเดี๋ยวมีจริง
ตั้งแต่เข้ามาแล้ว
เออเดี๋ยวผีผลัก
ตั้งแต่เข้ามาแล้วเองอ่ะใครไว้ข้าจะไม่รู้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราสั่งมานะคะโดยที่เมนูเด็กนั้นหมดไปแล้ว อันนี้เผ็ดแบบหนึ่งอันนี้เผ็ดแบบศูนย์อ่ะจะลองที่ศูนย์ก่อนศูนย์ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่ะทุกคนชิม
เป็นกะหรี่หมูสไลด์นะครับ
กระจอก
เด็กๆปะ
เหมือนกินเหมือนเฮลบูบอยอ่ะ
อันนี้ เผ็ดหนึ่ง
มันคืออารมณ์เฮลบูบอยอ่ะ
เอ้ยแม่ดิวกินข้าว
ขึ้นมานิดนึง อันนี้เผ็ดสอง
อันนี้ก็จะคันๆลิ้นนิดนึง
ทันแล้วเหรอเนี่ย
อร่อยอร่อยแต่เมื่อกี้อันนั้นน่ะเผ็ดห้า น่ากลัวมาก
เป็นไงบ้างเผ็ดห้า
สีเหมือนพริกแกงเลย
เผ็ดอยู่นะ <laughs> น้องเผ็ดอยู่นะ ก็
อะไรหมู
อันนี้เป็นหมูสไลด์ค่ะแต่เขา top up
ไม่หนึ่งก็เผ็ดแล้ว
add up อันนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นพรีเมียม
อันนี้หมูพรีเมียม
หมูพรีเมียม
อันหมูพรีเมียมอันนี้เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
หนึ่งก็เผ็ดแล้วอ่ะหนึ่งก็เผ็ดแล้วอ่ะ
เผ็ดอ่ะ สองก็เผ็ดแล้วอ่ะ
อันนี้โอเค
อันนี้หมูเหมือนกันปะ เหมือนกันใช่ปะ
คนละหมู
ไม่เหมือนอันนี้หมูพรีเมียมนี่หมูธรรมดา
ไม่ใช่หมายถึงไอหมูทอดเนี่ย
ทงคัตสึเหมือนกันครับ
งั้นขอข้างนะอยากชิม
ครับ
มันหน้าตาเหมือนไก่เลยวะ
หมู
ทงคัตสึครับเป็นเนื้อสันคอ
จดได้ไหมครับเต็งเลย
ได้เลยครับ
นะครับ
นี่เป็นสะโพกไก่แล้วก็หนังไก่ย่าง
อันนี้โปรโมชั่นตัวไก่กรอบที่ได้นะ
อ๋ออันนี้ที่
โปรโม
ครับ
เล่นได้ใช่ไหม
ชั่นที่เราเขย่ากัน
ใช่ครับ
แรงมาก
น่ากินมาก
โอ้
ที่เขย่าได้
โปรโมชั่นคือได้ไก่เนี่ย
อร่อยมากอร่อยมาก
ได้มาสามอย่าง
ดีมาก
นี่มันสี่อย่าง
สี่เลยเหรอ
เอามาจิ้มกับอันนี้แล้วไซส์
ไม่เงินอะไรเขา
อ่ะชิมชิมทุกคนชิมทุกคนชิม
ตายชัวร์
ขออนุญาตชิม
พี่นิวชิมอะไร
สะโพกขออนุญาตกิน
เนื้อตุ๋น
หนังไก่ทอดหนังไก่ย่าง
โอ้
แบบปะ
เงยหน้าเหมือนแสงออกเงยหน้าแล้วแสงมันออกเลย
เฮ้ย ไม่อร่อยอ่ะ
เราต้องใส่นี้ด้วยป่ะ
ไม่มันเป็นเนื้อตุ๋น
ขออนุญาตกินนี้นะคะหนังไก่ย่างค่ะ
อันนี้อะไร
เออนี่ น้ำใส่น้ำสลัด
อืม
เผ็ด
เกลือมาก โรยเกลือ
จากคนที่เป็นคนชอบกินผักขอ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ใส่อันนี้เลย
โคตรนัวเลย
เออเขาจะกินผักเดี่ยวเลยไง
ไม่เราจะมาใส่ตรงนี้
อันนี้จะมี เขาเรียกอะไร
ผักกาดดอง
radish เหรอ
และดิช
อร่อยมาก
ในเดี๋ยวขออีกคำเอาแบบมีผักกาดดอง
อาบูบูอาบูอาบู
ไม่เคย support สุดๆ
เข้ากันนะพี่นิวเข้ากันนะ
แล้วไม่แล้วไม่แล้วแล้วถ้ากินเฉยๆกินเฉยๆเป็นยังไง ต่างกันเลยปะ
ก็เพิ่มความอร่อยเข้าไป
มันจะหวานหวานมันจะแบบ
ทุกคนดูสิ่งนี้นะคะ
ไอ้คือ
โอ้โห
ทงคัตสึโปะด้วยเคอรี่ซอส
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดิวดิว
อืม
ต้องงี้สิ
คือเอาจริงก็สมควรแล้วนะที่เขาบอกว่ามันชื่อแบบเป็นร้านลับอ่ะ
ร้านลับอร่อยจริง
ว่า ก็ร้านลับของเขาจริงอ่ะเขาอยู่พระรามสองเมื่อกี้นี้ก็ลับที่หมายใครวะ
เฮ้ยแต่อร่อยแต่อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยอันนี้
แต่ว่ามาร้านลับแต่ว่ามากินง่ายนะคะทุกคนเพราะว่าอยู่
เราลืมบอกหรือเปล่าว่า
รถไฟก็ถึง
อันนี้คือพี่ปลากระเบนค่ะ พี่ปลากระเบนแล้วก็จะจิ้มว่ายตายแล้วตกใจนิดนึงนะคะคุณนะอันนี้
มีความ หา อ่ะเพื่อน
ไม่เหนียวไม่เหนียวอร่อย
กินแทนข้าว
เห็นป่ะไม่เหนียว
สุขภาพ ไม่เหนียวไม่เหนียว
ราคาย่อมเยา เทียบเท่าร้านดังๆได้เลยค่ะ150 บวกบวก
ไม่ 150 บวก
มากินกันนะเราก็จะไปกินให้ทุกคนจ๋าเล่นดีกว่า
ขอตัวก่อนนะคะยังไงฝากด้วยนะคะกับร้านลับวัดด่านนะคะ
เจอกันนะคะ อ่ะ เราค่ะจบอย่าลืมค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ลอยไหมเห็นไหมลอยไหมลอย
เนี่ยเอาอีกแล้วอยู่ๆก็เจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ ร้านลับ
เจนเด้
วัดด่านด้วยนะครับร้านลับวัดด่าน
เจอกันนะคะเพื่อนๆ
เชิญครับ